เห็นข่าวแว่วๆมาครับว่าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม ชื่อธนกรหวังบุญคงชนะว่ะโอ้โหตายแล้ว อ่ะก็ยังเป็นชื่อที่เราไม่ได้คาดคิดอะเนาะ ก็ยังต้องดูกันก่อนนะ อันนี้ก็อย่าเพิ่งไปตีโพยตีพายแล้วกันเนาะ เล่าให้สู่กันฟังเฉยๆนะผมบังเอิญผมไปอ่านมา จากเว็บไซต์ข่าวเว็บไซต์หนึ่งนะครับวันนี้เขามีการไปคุยเรื่องเศรษฐกิจกันนะครับแล้วก็ มีคุณสุชาติชมกลิ่นก็ไปนะครับแล้วก็มีคุณสุภจีอะไรเนี่ยที่มาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับที่ลาออกมาจากเครือดุสิตธานีนะฮะ แล้วก็มีดร.ธนกรหวังบุญคงชนะนะลูกหม้อของ พลเอกประยุทธ์นะ ลูกหม้อพลเอกที่ตามติดพลเอกประยุทธ์เป็นแบบว่าตามติดยิ่งกว่าลูกอ่ะ <laughs> นะครับก็ได้ดิบได้ดีแล้วนะครับก่อนนั้นนะครับเป็นโฆษกมั้งรู้สึกตอนสมัยยุคลุงตู่เนี่ยนะเป็นที่ปรึกษานายกนะครับไม่รู้เขา ร่ำเรียนอะไรมาเนาะก็มาเป็นที่ปรึกษานายก แล้วก็ ล่าสุดก็จะเป็นว่าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม นะคุณอนุทินเขาบอกว่าผมถือว่าคนละพรรคแต่ถ้าเป็นพวกเดียวกันก็โอเค ดูที่ดูพูดเข้า <laughs> ประเทศไทยจะอยู่กันยังไงวันนี้ดูทำไมไม่เอาคนนอกมาดีๆมาทำนะครับ มันเอาแบบ คนคุณภาพไม่มีหรอครับ ท่านไม่หาคนที่มันมีคุณภาพหน่อยครับที่มัน มีประวัติดีๆนะครับประวัติดีๆหน่อยนะครับโอเคพอเราพูดถึง รัฐมนตรีสายชลบุรีนะครับท่านก็คงแบบ นะเบี่ยงเขาเรียกอะไรเปลี่ยนทิศทางน้ำก็ไปจิ้มเอาคุณธนกรมาดร.ธนกรจริงๆเขาก็เป็นทีมของ รวมไทยสร้างชาตินี่แหละนะครับอยู่พรรคทีมเดียวอ่ะก๊วนเดียวคุณสุชาติชมกลิ่นนั่นแหละ นะครับโอ้แต่ฟังชื่อแล้วขนลุกเนาะ <laughs> บ้านเมืองนี้จะเป็นไงครับ คุณคิดว่าบ้านเมืองนี้จะเป็นยังไงครับ บ้านเมืองนี้จะเป็นอย่างไรครับ นะครับถ้าเอาคนที่นะครับอยู่ใน วงเนี้ย นะครับทำไมคุณไม่เอาคนอื่นที่มันดีๆหน่อยครับ ถ้าผมเป็นนายกรัฐมนตรีนะ ผมจะไม่เอาเลยไอ้พวกอย่างเงี้ย นะครับเพราะว่าผมรู้สึกว่า มันเข้ามาหากินอย่างเดียวไม่ได้เข้ามาทำงานหรอก นะครับเพราะว่าก็ไม่เคยมีผลงานอะไรทั้งสิ้นเลย นะครับตอนเป็นรัฐมนตรี ก็ ไม่เห็นมีอะไรเนี่ยนะเนาะ <laughs> สงสารคนไทยวะคนไทยเนี่ยแม่งน่าสงสารที่สุดเลย ประเทศไทยดีๆทุกอย่างนะ ดีหมดทุกอย่างเลยนะ ประเทศนี่แม่งโคตรดีเลย แต่ประชาชนแม่งเสือกยากจนยากจน นะครับ แล้วก็ เสือกมีนักการเมืองอย่างเงี้ย ประเทศแม่งไปไม่ถึงไหนหรอกครับ ประเทศนี้ไม่มีวันไปถึงไหนหรอกครับ ผมจะบอกให้ไม่มีวันพัฒนาครับ คุณเชื่อผมว่าประเทศนี้ไม่มีวันพัฒนาไป มีแต่จะถอยหลังลงคลองไปนะครับ มีแต่จะถอยหลังถอยหลังเผลอๆอีกไม่นานเดี๋ยวเราจะเสียบ้านเสียเมืองให้กับทุนจีนคอยดูเดี๋ยว